คริสต์มาสปีนี้ผมขอของขวัญจากคุณซานต้า ขอให้ได้เลี้ยงเด็กน่ารักน่ารัก ซานต้าก็เลยจัดให้ สวัสดีครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม The Baby in Yellow เกมพี่เลี้ยงเด็กสุดปั่นที่ผมจะสอนให้คุณรู้ถึงวิธีการเลี้ยงเด็กที่ถูกต้อง และในวันนี้มาพร้อมกับ Christmas Chapter ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมและมาเลี้ยงเด็กกัน โอ้โห เนื้อเรื่องน่าจะต่อจากคราวก่อนนะครับ หลังจากที่มีการเปิดประตูและปล่อยเด็กเปรตออกมา เริ่มมาเดือดอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ว้าว
นี่อุกูอุกูอุกูเอ้ยมากันหลายคนด้วย
โอ้โหปิว โว้ เป็นเพลงหลอนแนวคริสต์มาสหน่อยๆนะครับ
Black star overhead,
Baby in Yellow
white garden below.
ความสงสัยในวันคริสต์มาส
The child demanded a man made of snow.
เป้าหมายของเราตอนนี้สร้างมนุษย์หิมะ ปึ๊บ เอาว่าแต่เราจะสร้างมนุษย์หิมะทำไม เมื่อกี้เราโดนระเบิดไม่ใช่เหรอ เอางงเนื้อเรื่องนะครับ กลิ้ง ไป กลิ้งลงเหวได้ไหม เอาแล้วเราก็ต้องมากลิ้งใหม่ <laughs> ไม่น่าอยากรู้เลยเฮ้ยกลิ้ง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 อย่าเพิ่งลงเหวพ่อหนุ่มกลิ้ง ทะดัง ต่อไปต้องการส่วนหัว อันนี้ ปึ๊บ เรียบร้อย ตกแต่งเครื่องประดับ อันนี้มีเตรียมถ่ายรูปพร้อมเลยนะเนี่ย อันนี้มาแปะ ปาบ <laughs> ทำไมมือมันอยู่ตรงกลางตัวล่ะครับ แน่ใจนะว่าตัวนี้จะไม่ใช่ตัวที่จะมาไล่ตืบเรา อ่ะ เอามือไปเยอะๆเลย นี่ เสริมความน่ากลัว นี่มีมือบนตา ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ปึ๊บ โป๊ะ อ้าว ที่แท้ก็นายเองว่าแล้วเชียว <laughs> ดีนะแต่งไม่หลอนมาก เอาไอ้น้องทำกับพี่แบบนี้ได้ไง เอานี่ไป จะสู้กับพี่อย่างเร็วไป100 ปี เอาว่ะเราไม่ต้องเก็บหิมะใหม่ เรามีปลาได้เรื่อยๆ เอาไปอีกลูกนึง ไหนไหนอีก2 ที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นะ อีกทีนึงทีนึง รับไป ล่วง เฮ้ยบังอาจทำร้ายตุ๊กตาหิมะของพี่ แกนะแกไอเด็กเปรตเอาหัวไปวางที่เดิม เอา โอ้โหดูมีความสุขร่าเริงมานี่เลยมานี่ ไปเล่นตรงนู้น ได้เวลาที่ผมจะถ่ายรูปสักที ไหนดูซิ เมอรี่ มุมสังหรณ์ใจไม่ดีแบบ แปลกๆ โอ้โอ เราต้องเอารูปไปล้างในห้องมืดนะครับโอ้โหบ้านนี้ตกแต่งวันคริสต์มาสด้วย ถามว่าจำทางได้ไหม ไม่ค่อยได้นะครับไม่ได้เล่นนานแล้ว <laughs> นานอยู่นะ เฮ้ยแต่มาถูกทางอยู่ผมไม่ได้มามั่วนี่มาจริงมาจริง ห้องยังไม่มืดพอ ปิดประตู ล้างฟิล์มกัน ปึ๊บระหว่างนี้ก็ดูรูปเก่าๆนะครับเอ้าทำไมสั่น ว้าว เป็นผมผมยังไม่ใส่ไปในนั้นนะ ปื๊ดเอาแล้วเริ่มสั่น ฉายภาพ วูบ นั่นตุ๊กตาหิมะหลอน อุ้ย ให้นมหนูด้วย โอ้โห เปิดมาเป็นวันคริสต์มาสเฉย ได้เลยเดี๋ยวพี่เอานมมาให้นะไอ้หนูเอ้ยขวดแตกไปแล้วอะน้องทำไงดี อุ้ยมันอุ้มน้องไม่ได้นะครับผมว่าจะอุ้มน้องไปนั่งเล่นแถวเตาผิงซะหน่อย นี่มีด็อกเตอร์ด้วยอ่ะเอาตุ๊กตาด็อกเตอร์ไปเล่นก่อนนะ เดี๋ยวพี่ทำนมสูตรพิเศษให้น้องดีกว่านี่ใส่มะเขือเทศ ตามด้วยแตงกวาดอง เอ้ยเด็กมันต้องอร่อยแน่ๆเลยผมว่าเอาเห็ดไปอีกอันหนึ่ง <laughs> ท้องเสียแน่ไอเด็กนี่ น้องจ๋าพี่ เสียงอะไรพี่มาแล้วอันนี้เอ้ากินปุ๊บเขียวปั๊บไอเด็กคนนี้หัดล้างก้นตัวเองซะบ้างนะพี่จะสอนให้แบบนี้นี่นี่นั่นแหละเข้าไปล้างก้นไป เป็นไงก้นสะอาด ไม่ประตูมันเปิดเองผมว่าเพิ่มแปลกๆเอ๊ะ เอ้ย อันนี้คือพาเด็กมาแต่งตัวแบบคริสต์มาสเหรอ เอาว่ะเราต้องไปตามหาชุดให้น้องนะครับ อันนี้ทางขึ้นข้างบน มันเชื่อมกับ เมื่อกี้ผมตาฝาดหรือเปล่าเหมือนผมเห็นเพื่อนรักของผมที่เป็นมนุษย์หิมะ ยังไงก็ไม่รู้ สงสัยคิด ไปเองไอ้นี่ก็ตามมาด้วยคิดไปเองเหมือนกันแหละ เฮ้ย Merry Christmas ไอ้หนู นี่ เย่ อาบน้ำเล่นรอพี่ไปก่อนนะเดี๋ยวพี่มาแป๊บหนึ่ง <laughs> ดูหน้าตาดิ เดี๋ยวนี้หัด jumpscare พี่แต่เล็กเลยเหรอเอานี่ไป เอาล่ะเดี๋ยวเราไปต้องไปเอาไก่งวงมาจากตู้เย็น ไก่งวงอยู่ชั้นบนเหรอนี่ ใส่ในเตาอบเอาละ แล้วนายมานี่ได้ไงเนี่ย ใส่ในเตาอบปุ๊บ นายอยากเข้าไปด้วยใช่ไหมล่ะอยากรู้ใช่ไหมว่าไก่เขาทำยังไง พี่จะสอนให้ทำแบบนี้ เฮ้ใครมากันนะ สวัสดีครับผมมาแล้วเอ้า นายออกมาจากเตาได้ยังไงนะพ่อหนู เฮ้ย โอ้ของขวัญจากซานต้า โอ้น้องหุ่นเอามาให้เรา น้องยังไม่ตาย เย่ อ๋อน้องชื่อนิ้วนะครับจำชื่อน้องไม่ได้ <laughs> ขอบคุณนะนิ้ว เพื่อนที่แสนดี ผมรู้สึก สังหรณ์ใจแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ ไอ้พวกนี้ของใครเนี่ย โอเคแต่เราต้องเอาของขวัญไปไว้ใต้ต้นคริสต์มาสนะครับนิ้วนำทางไปแล้ว ตามน้องนิ้วไป ทางไหนทางไหนทางนี้ได้เลยนี่ เย้ ตกแต่งเรียบร้อย เอ๊ะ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 เสียงอะไร ไฟไหม้บ้าน <laughs> บอกแล้วให้เฝ้าเตาอบเอาไว้คุณโอ้ ความผิดของนายใช่ไหมไอ้หนูความผิดของนายแน่ๆเลยมานี่มานี่ปิดไฟเดี๋ยวนี้ดับไฟดับไฟสิแกเป็นเด็กเป็นเล็กทำไมหับดับไฟไม่เป็นเฮ้ย โอ้ยโทษทีฉีดไม่โดนไฟไอ้น้องพี่ขอโทษ โอ้ เอ๊ะ ฮะ ทำไมมันมีทางอยู่ในเตาอบโอ้โหเกมนี้ แต่มาขนาดนี้แล้วผมก็ไม่แปลกใจอะไรหรอกนะ เรื่องคือ หันหลังไม่ได้ด้วย เอ้า แล้วน้องเขาวิ่งไล่อะไรไก่เหรอ ไก่ใช่ไหม เอาแล้วอุ้ย เอ้า ว้าว วิ่งเลย ปุ๊บ โอเคนี่เป็นวิธีการทำไก่ย่างพริกไทยดำที่ถูกต้อง เราใช้ชีวิตปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ไงวันนี้ มีบันทึกด้วย
Log 232. Yellow, yellow, yellow. Is the yellow room. Yellow, yellow, yellow.
วูด
Wake up.
กำลังจะบอกว่าไม่มีซับแต่น่าจะมาเพื่อหลอน
Wake up. Yellow, yellow, please wake up.
โอ้โห
Open your eyes.
อุ้ยหลอนจริง
Yellowly.
ฮะ อ๋อนี่ นะนายมานั่งรอแล้วเหรอนิวเอานี่ไก่พร้อมแล้ว น้องก็พร้อมแล้วใช่ไหมครับได้เวลากินข้าวกัน เย่ เอาทำไมโกรธไอ้หนู อันนี้คือหนูบังคับพี่กินซุปเหรอโอ้ได้ อะ ซุปสีแดง โอ้โห โอ้แกล้งพี่ได้ยังไงเนี่ย โอ้ ตอนนี้ผมกินไม่ลงนะเนี่ย โอ้โหแมวเสียบไม้ กระต่ายย่าง แกะหั่นชิ้น โอ้ว้าว กินต่อไป ได้อะ ต่อไปอะไรดีนะ เจ้าต่ายละกันจิ้มเลย อยากกินผมเอากระต่ายหนี กินต่อไปโอ้โห ไอแมวนี่ผมไม่กล้างับนะ อยากกิน เอากินหมดแล้ว เอาแล้วทำไมผมต้องดูดนมด้วยล่ะเนี่ย ผมกลายเป็นเด็กให้น้องเลี้ยงไปแล้วเหรอ โอ้โห โอ้นิ้วพังแล้ว วิจะบอกว่าที่ผ่านมาเราหลอนเหรอ โอ้โห ไม่นะผมถูกวางยา เด็กมันเอายาใส่ไว้ในนม โอ้โหมันรวมหัวกับมนุษย์หิมะ แล้วทำไมผมมานอนแช่น้ำแบบนี้หนาว เฮ้เกมล่าของขวัญ กลับไปที่ห้องกินอาหาร โอ้โห สโนว์แมนแบบพาเพื่อนมาเยอะนะเราน่ะ โอเค นายแอบตามมาหรือเปล่า ฉันเห็นนะฉันติดกำแพง <laughs> ฉันเดินถอยหลัง ปิดประตูแล้วโอเคสเต็ป เฮ้ย หันหลังแป๊บเดียวมาเลยเหรอ โอ้โอ้โอ้ไม่นะ เอ้ยล็อกเอา อ้าวอุ้ย คุณต้องรอผมเล่นแน่ๆคุณต้องรอผมเล่นปิดปิด โว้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  เฮ้ย มันขโมยของขวัญผมป่ะนี่ เอาแล้ว โอ้โหเสริมบรรยากาศอีกแล้วพ่อหนุ่ม ของขวัญ เย้ผมได้ของขวัญอันแรกแล้ว ชนะหรือยัง แล้วน้องไปเอาบัลลังก์มาจากไหนล่ะครับเนี่ย รับของขวัญจากพี่ไป ก็คือเราต้องเก็บของขวัญไป ให้เด็กเรื่อยๆเนาะ <laughs> นะ อย่า เฮ้ยหายหมดหายไปไหนอะ ผมไม่เคยหลอนมนุษย์หิมะขนาดนี้มาก่อนหมายถึงตุ๊กตาหิมะ <laughs> ผมขนลุกจริงนะ ถือว่าเขาทำบรรยากาศดีนะครับ อะไรเนี่ย อ๋อประตูขึ้นชั้นบน โผล่ตรงนี้ได้ยังไง ค้อนเอาไว้ป้องกันตัว ของขวัญของขวัญเฮ้ยอะไร อ๋อหนาวเหรอเหมือนจะอยู่ได้แป๊บเดียวนะครับต้องรีบหยิบไป โดดเลยได้ไหมโดด โอเค อุ้ย โว้บโดนลากไม่โอ้ลื่น โอ้โห นี่มันดูเป็นเกมผีจริงๆไปแล้วนะเนี่ย หลอน อ๋อห้องนี้เหรอ โอ้ยนี่ไง นี่ไงเว้ยเฮ้ยมีคนแอบมองเห็นนะ โว้ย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  ต้องรีบไปแล้วผมเริ่มหนาวเดินช้ามาก ไม่มีใครตามมานะ เอ๊ะเอานั่นนิ้วตกใจหมดนิ้วปิดตากลัว นายกลัวอะไรเหรอเพื่อนรัก หยิบนิ้วไปด้วยละกันเพื่อความปลอดภัย อันนี้เป็นสักขีพยาน เปิดของขวัญด้วยกันเฮ้ย ค้อนทุบได้ไหมทุบได้ไหม <laughs> เฮ้ยมันยังมันไหมเจ้าหนูเจ้าหนูชอบไหมนี่แน่นี่แน่ค้อนเอาไว้เล่นกับเด็กแบบนี้แหละครับ คำเตือนอย่าไปเล่นกับเด็กแถวบ้านแบบนี้อันต่อไปอันต่อไป เฮ้ยอะไรเนี่ย ของเล่นของเล่นวางนี้ยังไงอ่ะอันนี้ลูกข่างลูกข่างไปเลยมังกรฟ้า แมนไม่ นายมาอยู่นี่ก่อนอะประลองกับมังกรฟ้านะไอ้น้องไป <laughs> โอ้ไม่ลองไม่ลองอ่ะพี่มีหงแดงด้วยนี่หงแดง อันนี้ก็มีนี่ถุงตดถุงตด เป็นเด็กเป็นเล็กหัดตดสีเขียวนะเราเนี่ยอีกอันนึง ปืนยิงยิงยิง โอเคน้องน่าจะเหนื่อยแล้วได้เวลาส่งน้องเข้านอนไป เล่นกันเสร็จแล้วเนาะ นะดีกันดีกันดีกัน ฝันดีนะครับ ของขวัญสุดท้ายของเขา อยากได้เหรอ นึกว่ามันจะลอยหนี ผมว่าเริ่มไม่ใช่แล้ว แป เฮ้ย เอาของขวัญหาย นิว ตื่นสิ เอา What อุ้ยโอลาฟแกล้งผมโอลาฟตบ โอ้ โอ้ อันนี้คือเราไม่รอดหรือเปล่า
No!
ไม่
Why did you bring him here?
ทำไมถึงพาเขามาที่นี่ แล้วก็เชื่อมกับฉากจบในคราวที่แล้วที่เราเล่นนะครับ
Not this time.
ไม่ใช่คราวนี้ ก็คือเราน่าจะหลับไปแล้วก็หลอนอยู่พักหนึ่งเป็นหลอนคริสต์มาส Happy Holidays แล้วเจ้าเด็กเหลืองจะกลับมาอีกครั้ง ในบทสุดท้ายของความบ้าคลั่ง แสดงว่าอัปเดตน่าจะเป็นฉากจบแล้วหรือเปล่า ตรงนี้มีขายกู๊ดด้วย จะว่าไปคราวก่อนมีคน donate ให้ผมมาซื้อกู๊ดของน้องด้วยนะครับ เป็นตุ๊กตาน้องเด็กเหลือง แต่ว่าผมติดปัญหาจ่ายเงินผ่าน PayPal ไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่ได้ซื้อ ต้องขอโทษด้วยจริงๆ น่าเสียดายมากๆ เหมือนตุ๊กตาน้องจะหายไปแล้วด้วย แง่ เอาละครับก็สำหรับ Baby in Yellow ในอัปเดตประจำวันคริสต์มาสก็คงจบเท่านี้ สรุปเนื้อเรื่องคือ ทั้งหมดน่าจะเป็นภาพลวงตาหรือเปล่า เราน่าจะหลอนเพราะว่าพลังของเจ้าเด็กนั่นนะครับทำให้เรามีความสุขกับนิ้วเล่นสนุกกันในวันคริสต์มาสแต่ว่าจริงๆแล้ว เจ้านิ้วเพื่อนรักหุ่นกระป๋องนั่นน่าจะตายไปแล้ว เอาล่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันคราวหน้า bye bye ครับ